สวัสดีค่ะพบกับน้องอนาแล้วก็พี่เอลซ่า วันนี้นะคะเรานะคะมาเที่ยวเขาค้อค่ะ แต่จริงๆนะคะ เราไปจังหวัดเชียงคานแต่เราไม่ได้ถ่ายนะคะน้องๆเราอะ จะถ่ายแค่เขาค้อนะคะวิวเขาค้อเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอันแรกกันเลยค่ะว่าจะเป็นอะไรนี่ น้องเข้ามาดูเร็ว ตอนนี้นะคะจะเป็นอ่างล้างมือค่ะน้องๆแล้วก็มีสบู่ให้ด้วยมีผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีอะไรอะคะ อะไรไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีสบู่โซฟ แล้วก็มีอ่างล้างมือ ตรงนี้เป็นอะไรอะ
อ๋อตัวเปิดให้น้ำไหลออก
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นตัวเปิดให้น้ำไหลออก แล้วมาดูตรงนี้กันค่ะพวงเช็ดเท้าก็จะเป็นโบ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครก ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะถังขยะล่ะ นี่นะคะที่สำคัญนะคะของเรานะคะ ห้องของเรามีอ่างด้วยค่ะน้องๆพี่ซ่าลองเข้าไปดูไหม ไหม มันสไลเดอร์เลยค่ะพี่ซ่าดู เออน้องๆนะคะตอนนี้นะคะน้องนากับพี่ซ่าก็ได้ไปอยู่ในอ่างแล้วค่ะน้องเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเล่นกันให้สนุกเลยค่ะน้อง ยุง ยุงป่าล่ะเดี๋ยว
พี่เอลซ่าตียุงได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยค่ะพี่ซ่า
เละ
นะคะ
ไปเราไปดูห้องนี้กัน นี่ห้องนี้เป็นห้องอะไรอะคะ
ห้องแต่งตัวครับ
มีปฏิทิน มี ไดร์เป่าผมแล้วก็มี อะไรอะไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า เพื่อเผื่อเจอเปิดมาเจอแมลงสาบมีหมอนให้เราด้วยนะคะน้องๆหมอนเผื่อ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะน้องๆ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องนอนนะคะน้อง นี่นะคะห้องนอนต่อไปเราไปดู โซนนี้กันค่ะน้องๆ เดินนะเดินตามน้องอนาลงมาค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
เต้าผิงเหรอคะโอ้ว้าว
เตาผิง แล้วก็มีทีวีแล้วเปิดออกมา ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะตู้เย็น ตู้เย็นไม่มีอะไร แล้วก็พี่แช่ซีพี่สวินเจอขนมมาแช่ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะน้อง
ทีนี้พี่ น้องแอนนาจะนอนนี่เหรอคะ
ไม่นะหนูจะมา นี่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพวกน้ำชานะคะ น้องอนาชอบขึ้น ดูวิวค่ะดูวิว ยุงช่วยด้วยยุง ยุงช่วย ด้วยยุงแบบนี้เป็นนักเจ้าตียุง
ไหนยุง
นี่น้องๆตรงนี้
อืมอืม
ฮะ ผ้าม่าน มันหนักมากเลยค่ะตรงน้อง
นี่เราเปิดแอร์หรือยังคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟอุ้ยเปิดไฟได้ด้วยค่ะตรงนู้นด้วยนะ
ยัง อ่ะโคมไฟก็ต้องเปิดไฟได้สิคะ
น้องแอนนาเปิดแอร์ให้หน่อยสิคะ
สมมุตินะคะ เราเดินเข้ามานะคะ แล้วเราอะอยากนั่งโซฟาใช่ไหมดูวิธีที่ถูกต้องนะคะ
แน่ใจว่าถูกเหรอคะ
อ่ะอันนี้จะมีชั้นพิเศษอันนี้คือชั้นธรรมดาว้าย <laughs> มีชั้น มีชั้นพิเศษมาก น้องๆเว้ยมีชั้นพิเศษมากพิเศษแล้วก็ธรรมดา น่าอยากนั่งตรงนี้ น้องๆค่ะตอนนี้ค่ะน้องแอนนาก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วแล้วตอนนี้น้องแอนนาก็จะมา กินของหวานกันนะคะน้องๆนี่ แต่ที่เราจะมานั่งถ่ายรูปกันเมื่อกี้น้องแอนนาวิ่งไปจับกับพี่เหนื่อยมากเลย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ดีมากไม่เหงื่อออกเลยค่ะดูดีค่ะเฮ้ยหนาวมากเลยค่ะน้องๆ
พาน้องๆไปดูรอบๆมีดนตรีด้วยเหรอคะ
ใช่เราไปดูดนตรีกัน กระจกอันเล็กนะคะน้องๆน่ารักมากเลย เปิด ต่อไปอาจารย์มาอาจารย์กระจกอันกลางต่อไป กระจกอันใหญ่ไปเลยเธอเลย น้องๆดูนี่ลูก นี่ตรงนี้เป็นที่ขายของนะคะ อันนี้มาสิเอือ พี่อาซ่า พี่อาซ่าเอามาพี่อาซ่า เรามาเล่นวิ่งไล่จับกันสามคนดีไหม